สาวพร้อม ภาพพร้อม โอเค สาม สอง หนึ่ง action
สวัสดีครับ
เย่
ครับผม
ดีใจมาก
พบกับเราอีกแล้วกับรายการ Super เกรียน ที วี เนี่ยครับ วันนี้ผมอาร์ตคนนี้ paper คุณละครับ
ครับผม paper ฮะแล้วคนนี้อาร์ตครับผม
ครับผม
ใช่ฮะ
ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ จากจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราได้สอน wave ไปนะครับ wave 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 จาก wave ปุ๊บลงมาตัว wave ตัวขึ้นไปมือจากหัวลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ครับอย่างนี้
ฮะ
มาบอยมาช่วยกูหน่อย
เอ้ยไม่ได้แกะมา
ไม่เป็นไร หนึ่งสองสามปึ๊บหนึ่งสองสามใช่ไหม
โอเคไม่เป็นไร
สามสอง
ก็เวฟตัวฮะก็เวฟตัว
ครับก็เป็นการ wave ตัวอย่างนึงนะครับ ไม่ต้อง wave แบบผมที่แล้วนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ อ่านี่คือส่วนของเก่านะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ หรือว่าแบบ พอคุณทำได้ละเอียดก็ฝึกมาจากนิ้วครับ จำฉายาคนนี้ได้ไหม
สไลด์เหรอ
สไลด์ครับใช่ครับเป็นที่แบบฮือฮามากในคลิปก่อนนะครับ จากฉายาเคียเนี่ยแป๊บนึงนะครับพูดพูดไปก่อนผมเล่นต่อไป
ก็วันนี้นะครับผมในขณะที่คุณ paper เขาผูกเชือกรองเท้าอยู่นะฮะเราก็จะมาสอนนะ Head isolation นะครับผม Head isolation เนี่ย isolation เนี่ยภาษาอังกฤษมันแปลเป็นไทยว่าอะไรหรอวะ isolation เหมือนเป็นการแบ่งส่วนหรืออะไรอย่าง
มันเป็นการแยกแยกประสาทหรืออะไรสักอย่างนะครับ
เออแยกส่วนหรืออะไรอย่างเนี่ย
ครับเป็นการแบ่งแยก
ใช่ใช่ใช่
ใช่
isolation ก็ head isolation เนี่ยชื่อบอกว่า head นะเราก็จะแบ่งแต่หัวหัวไปอย่างเดียวเลยหัวหัวหัว หัวหัวหัวอะไรเงี้ยคุณเปอร์ทดสอบได้
หัวครับ ปึ๊บปึ๊บ ครับแล้วพอส่วนใหญ่ครับพอเขาทำได้นะเขาจะเล่นอย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้แหละครับ ก็มันมีหลายอย่างครับหลายๆคน จากที่สอนมาทำได้ไงบ้าง แค่นี้
นั่นนั่นคือด้านหน้าด้านหลังก็ถือว่าใช่แล้วใช่ไหมใช่ใช่
อ่ะใช่ครับถือว่าใช่ด้วยแต่ว่า
แต่ว่าเขาไม่ค่อยเล่นกันเพราะใครก็ทำได้
ครับ ใครใครก็ทำได้ครับมันไม่แนวครับจากอย่างนี้นะครับ
เขาทำด้านซ้ายด้านขวากันนะแล้วแต่เพราะด้านหน้าด้านหลัง
ครับ การฝึกเริ่มต้นเนี่ยครับคุณก็ เอามือประสานกัน
ดัน ลองมือประสานกันใช่
แล้วดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป
ให้แขนตรงๆหน่อยนะแขนตรงๆหน่อย
ครับ ถ้าให้หน้าคุณตรงๆแล้วแล้วก็พยายามที่จะเอาเอาหูเนี่ยเข้าไปชิดนะครับเข้าไปชิดกับไหล่
เอาไอ้หูเนี่ย แขนเลย
โอเคกับแขนแขนแขนซ้ายแขนขวาแขนซ้ายแขนขวา
ซึ่งทุกคนทำได้นะท่านี้ตั้งแต่เคยดูมา
ทุกคน ทุกคนทำได้ครับแล้วก็
ใช่ใช่
แต่ว่าอย่าอย่าอย่าหันไปครับหันอาหันอย่าอย่า
พยายามให้หัวมันอยู่มองที่เดิมอ่ะ
มองที่เดิมครับแล้วก็ปึ๊บ เป็นการเลื่อนครับเป็นการเลื่อนอย่างเดียวครับอย่าอย่าใช้การเอียงอย่าใช้การ
อย่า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 แบบว่าพอพอจะเลื่อนพอจะเลื่อนแล้วแบบพอเราจะเลื่อนคอเลื่อนคอแล้วแบบไปเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มัน
ตากล้อง เสียงก๊อกเลย แล้วก็ จากที่คุณเห็นในเรื่อง Step Up ทรี ดี เนี่ยนะครับ ก็มีตอนนึงครับที่หลายๆคนแบบเป็นที่ประทับใจมากครับ
ชอบนะชอบชอบชอบ
ชอบชอบอย่างแรงครับ Robot Rock Yeah bitch แป๊บนึงครับ อะไรขำอะไร
Robot ร็อกนะก็ต้องมีแว่นนะไม่มีแว่นมันไม่
ประมาณนี้ครับ
robot ยังไม่รู้
ครับผม สมมติสมมติสมมติว่าสมมติว่าผม robot แล้วแล้วกันนะ
อ่ะ robot แล้วแต่ร็อกนี้ร็อก ไม่ใช่ robot ร็อก
โอเค
เร็ว ตอนนี้ Head isolation Head isolation เลยใช่ไหม อ่าประมาณนี้นะเราก็จะเหลือหัวไว้ขยับแต่ส่วนอื่นหรือเราจะขยับส่วนอื่นแล้วเหลือหัวไว้เอายิ่งเหนื่อยเยอะดีกว่า คือทฤษฎีก็คือ head เนี่ยมันต้องใช้หัว เราอาจจะขยับเฉพาะหัว หรือขยับส่วนอื่นแล้วเหลือให้หัวอยู่นิ่งๆไว้
อย่างเช่น
ใช่ใช่
หรือว่าซอมบี้ครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นซอมบี้ตัวไหนทำอย่างนี้เลยนะ พูดตรงใช่ไหมเคยเห็นไหมซอมบี้ตัวไหนแบบมาแล้วก็แบบ
ใช่
เออไม่มีนะ ก็ Head isolation ครับผมใช่
ครับผมให้ได้ solution สำหรับคลิป
เออ
คลิปหน้าครับเอานี้เราจะมีอะไรอยากจะฝากผู้ชมบ้างตอนนี้ครับเป็นเทอมที่สองนะครับแล้วก็รู้สึกเวลาผ่านมาเร็วมากกับว่า
การ์ตูน ใช่ ใช่ใช่
ใกล้จะสอบ midterm แล้ว
เร็วจริง
สิ่งที่เราควรทำนะครับเราควรอ่านหนังสือมาตั้งแต่ต้นเทอมแล้วไอ้สามวันก่อนสอบเนี่ยเราควรทำอะไร
ใช่ อ่านการ์ตูนนะ
ใช่ครับ
อ่านการ์ตูนครับการ์ตูนเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่ามันจะเกิดผลเสียนะฮะจริงๆมันเกิดผลดีด้วย
ครับผม
ทำให้เราผ่อนคลายนะครับมันดีจริงๆการ์ตูนเนี่ย
ครับ
เพราะว่ายังไงเนี่ยพวกเราอ่านหนังสือมาก่อนแล้วไงก่อนสอบเราอ่านมาแล้วเดี๋ยวเครียด
ใช่ แม่งในคาบก็เต็มแล้ว
ใช่เดี๋ยวเครียดเห็นเคยเห็นไหมบางคนอ่านการ์ตูนในคาบเนี่ย
เครียด ไม่หมายถึงเราเรียนในคาบเออ
อ๋ออ๋อเราเรียนในคาบใช่ใช่
การ์ตูนในคาบมันต้องเงียบๆบ้าง
เอออย่าบอกใครนะอย่าบอกใครว่าพวกเราอ่านการ์ตูนในคาบนะครับผมก็การ์ตูนนะก็เป็นสิ่งที่ถือว่าดีนะถ้าเราถ้าเราแบ่งเวลาเป็นชาติใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ ถ้าแบ่งเวลาเป็นแบบว่าไม่ไม่อ่านแบบเหมือนหลายๆคนนะครับที่เขาไม่ไม่อยู่ดีเปิดใต้โต๊ะขึ้นมาก็เออ
เออ ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คือเวลาเรียนเนี่ย
นี่ครับ
เวลาเรียนเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะไม่ใช่เหมือนบางคนนะที่เต้นอยู่ในห้องตลอดเวลาเลย
เต้นยังไงไม่ได้เต้น
ไม่ได้บอกว่าใครบอกว่าบางคนน่ะเต้นอยู่
ไม่ไม่ไม่มีใครเต้นเลย
ไม่ใช่ห้องมึงไง
อ๋อห้องใครอ่ะ
เออไม่รู้ห้องใครนะห้องบางคนนะ
อ๋อไม่ใช่ห้องกูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ห้องมึงนั่นแหละใช่เออแล้วก็
ว่าแล้วไม่มีกูอยู่ในนั้นด้วยโอเค ร้อนตัว
เต้นเต้นเต้นอยู่ในห้องตลอดเวลาเลยนะก็อยากอยากจะฝากเพื่อนๆนะตั้งใจเรียนนิดนึงนะตอนนี้เราก็ม
ครับ
สี่ กันแล้วใช่ไหม
เนี่ยครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับเราก็เสนอ จะมาสอนนี่ครับ tutting อ่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยนะครับ นี่เลย ก่อนที่คลิปหน้าจะออกเนี่ยครับ การที่ทำให้นิ้วคุณตรงได้ และทำให้ tutting สวยเนี่ย อุปกรณ์มันล้ำค่ามากเลยนะครับ จึงนี่ครับ สามารถทำให้นิ้วคุณตรงได้ tutting อันสวยงามก็จะเป็นของคุณ นี่ครับ โอ้โหเบช ครับผม
หลายๆคนอาจจะไม่รู้มันคืออะไรนะ
ครับผม เอาละครับ ตอนขั้นตอนแรกเลย สามารถ ก่อนที่คลิปหน้าจะออกเนี่ย คุณอยากคุณอาจอยากได้ไปฝึกพร้อมกันนะครับ พร้อมกันกับคลิปหน้าตอนนี้มันออกมาเนี่ยแป๊บนึงครับ ซึ่ง คุณสามารถสั่งซื้อได้ และรอฝึกในคลิปหน้า
มึงมีให้เขาจริงหรือเปล่าเกิดเขามาสั่งซื้อมีให้จริงหรือเปล่า
มีจริงๆครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ
เฮ้ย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 เอาไว้ เอาไป
ศูนย์แปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่แปดเก้าเก้านะครับ ศูนย์แปดเจ็ดเขียนถูกไหมเนี่ยแป๊บนึงอ่าศูนย์แปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่แปดเก้าเก้าโอเคครับ นี่แหละครับ จำไว้ สั่งจองได้ที่เบอร์หมายเลขนี้ ครับ ก่อนคลิปหน้าเราขอบคุณมากครับ แล้วก็ก่อนเราจะจากลาวงการเอ้ยจากลา
ตักไม่ได้
คลิปนี้ไปครับ ตัดได้ ครับ แล้วมึงจะบอกเขาทำไม
ไม่ได้บอกนะมันอย่านะไม่ได้บอกนะว่านั่นเบอร์ใครนะ
ครับ ไม่ได้บอกว่านั่นเบอร์มันนะครับ ก็ครับเราจะลาลาลาโลกกันแล้ว
ลาไป อ่านหนังสือสอบกันนิดนึงใช่ไหม
ละ การ์ตูนในสัตว์ไปสอบแล้ว
เดี๋ยวสิยังไม่ใกล้สอบอ่านหนังสือสอบก่อน
โอเค ครับ เนี่ยครับ tutting นะครับ อย่าลืมอย่าลืมติดตามคลิปหน้า จาก Super Grand ที วี ผมอาร์ตคนนี้ paper คุณล่ะ
ครับผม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  paper เฮ้เกือบไปแล้ววันนี้อาร์ตเยี่ยมไปเลยเกือบเกือบไปแล้วเชียวเฮ้ย
ใช่ครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เรายังคุยกันไม่จบ ตอนนี้ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเผื่อใครไม่ได้ยินมาพูด
ฝนฝนฟ้าคะนอง
เป็นบางแห่งฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งนะ
ใช่ครับโดยเฉพาะหาดใหญ่ครับ ซึ่ง
ก็อยากอยากทุกคนนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ
ครับ ดูแลสุขภาพตัวเองครับ
ฝนตกกลางโลกเนาะ
เพื่อความหวังดีจาก Crusade ครับ คนนี้อาครุส คนนี้ paper Sorawit สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เว็บคิวไงวะ